อ่ามาอีกรอบนะครับคละแล้วนะฮะ ลงมือคละนะครับ เทแล้วนะครับ
คืออยากไหมอะไรมา สนุกจริงๆเรื่องเพลเนี่ย
ลงใช่ไหมเรา
ไม่รู้เป็นไรเรื่องเพลสนุก
ได้สามโค้ดลงเลย
โอ้ ยกยกรอบนี้
ยกไม่ได้อะไรแต่ทางนู้นมา
อ่ายก ยกรอบนี้ พี่ชาติพี่ชาติมุมนู้นหน่อย
ใส่ได้ไหม สดสดเลยครับ
โอ้โห จัดกันเห็นเห็น สามโค้ดห้าโค้ดเก้ารอบลงแล้วนะครับ
เอาอีกไหมใช่อีกไหม
สองรอบ
ห้าโค้ด
ว่า
โอ้โห ปล่อยทำไมอ่ะ พี่ต้นปล่อยทำไม
หมดแล้วเหลือกี่อย่าง
ไอพี่ ไอพี่ยัดข้าวไม่ไง
ถามว่าจะเผาทำไม
หมดหรือยังครับ
นี่ไง ใช่ไหม หมดแล้วเหลือทีเดียว ทีละนุ
<laughs> อ๋อ
ชัดเจน
ชัดเจน จบข่าว
เล่นเล่นแค่นี้ถึงก็หอบกันเลยแต่ละคน ฟิตกันน่าดูเลย
มา
ขอลังนะครับ
ตรงไงข้างหลังพี่ไง
โอ้โหขอตั้ง โยนเลย เดี๋ยวเราได้มีนอกรอบ
พี่แดงกี่โมงแล้วพี่แดงจะทันหรือเปล่า
ฮะ
จะสามโมงแล้วนะ
อีกสักนิดนะ
อยู่ได้ยันห้าโมงนู่น
จำเป็นต้องเรียงหน้าไหม ไม่ ใส่ได้เลยใช่ไหม
ไอ้ นั่นเมื่อกี้ไปวางไว้ไหนแล้วอะ
ฮะ
แต่หงายหน้าขึ้นก็ดีนะ
ไอ้อะไรล่ะ
เกือบไปได้แห
กระดาษกาวอะ
ตะกาวอยู่ข้างหลังพี่ใหญ่ไง
อ๋ออยู่ตรงหลังนู้นไอ้ไม่ได้ไม่มีไอ้นี่ออกมานะคัตเตอร์
ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ากลุ่มให้ด้วยนะครับ
จะต่อไหมเนี่ยป้าจะได้ไปเอาขากล้อง
เราเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายรูปใครนะบอกไว้ก่อน
ถ่ายแล้วถ่ายมาก็ดีนะ
อีกสัก สามโมงครึ่งนะเฮียนะ
แล้วแต่ พวงมาลัยอยู่ที่พี่
ถ้าผมพี่ก็ส่งพี่ก่อน
พี่แดงโยนลังมา
เอาแค่นี้แล้วมั้ง
แค่นั้น
พอแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันวันที่ห้าวัดเย้ยปราสาทนะครับผมเวลาบ่ายโมง สวัสดีครับ